สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ WSN clinic นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องๆที่ถามกันเข้ามาว่า ตาอ่อนแรงคืออะไร สังเกตได้อย่างไร และถ้าเป็นแล้วไม่แก้ไข จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ตาอ่อนแรงนะคะ ก็คือตัวตาดำเนี่ยเนาะที่ไม่เต็มลูกไม่โตนะคะ ในทางรักษาและทางสวยงามก็จะคนละอย่างกันนะคะ ในทางรักษาก็คือน้องต้องมีปัญหาเรื่องของตาอ่อนแรงค่อนข้างเยอะนะทำให้มีผลต่อการมองเห็นนะคะ อันนั้นคือคุณหมอเขาก็จะตีเป็นโรคที่ต้องรับการรักษานะคะ เพื่อให้เรามองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แก้ไขเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนตาเรามองไม่เต็มที่นะคะ แต่ในทางความสวยงามก็คือเราเป็นไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าสมมุติมันร่วงลงมาน้อยหนึ่งมันจะทำให้เราดูง่วงนะคะ ดูไม่สดใส แต่ถ้าเราได้รับการแก้ไขก็จะทำให้น้องดูรู้สึกตาแบ๊วตาสดใสตัวนั้นนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของตาอ่อนแรง แต่ถ้าสมมติตาสองข้างน้องไม่เท่ากัน เช่นตาข้างหนึ่งไม่อ่อน แต่อีกข้างหนึ่งอ่อน ถ้าน้องทำชั้นตาขึ้นมาก็จะเห็นความไม่อ่อน หรือความอ่อนที่ชัดขึ้นที่ไม่เท่ากัน ก็จะมีผลทำให้ตาสองข้างเราไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องทำชั้นตาอย่างเดียว ก็ตาเราก็อาจจะไม่เท่ากันได้นะคะ ถ้ายังไงถ้าน้องสงสัยก็สามารถส่งรูปเข้ามาให้แอดมินช่วยประเมินเบื้องต้นได้นะคะ เพราะการเย็บหรือไม่เย็บมีผลกับชั้นตามากนะคะ การขั้นตอนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ